สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาสุขศึกษาครับ เรื่องที่จะสอนนักเรียนวันนี้เป็นเรื่องของมหันตภัยจากสารเสพติดครับ ต่อจากคาบที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาเพิ่มเติมครับ ยาบ้าครับ มีพิษต่อระบบประสาททำให้ประสาทตึงเครียด อาจเกิดภาพหลอน เพ้อคลั่ง บางรายมีอาการถึงขั้นทำร้ายตนเองและผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ หรือเสียชีวิต เนื่องจากฤทธิ์ของยาจะไปทำลายระบบประสาท ทำให้เกิดโรคประสาท คือ โรคประสาทชนิดวิตกกังวลครับ จะมีอาการวิตกกังวลเกือบตลอดเวลา ต่อไปครับ โรคประสาทชนิดหวาดระแวงหรือหวาดกลัวนะครับ การหวาดกลัว การอยู่ตามลำพัง กลัวสถานการณ์บางอย่าง กลัววัตถุ กลัวการลอบทำร้าย และการถูกตามฆ่าครับ อันนี้คือจะมีผลต่อระบบประสาทครับ ผู้ใดที่ติดสารเสพติดเกี่ยวกับยาบ้าจะมีอาการลักษณะอย่างนี้ครับ ยาเลิฟ ยาอี ยาไอครับ ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทและหลอนประสาทครับ ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ มีความต้องการทางเพศสูง เป็นเหตุให้มีโอกาสเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ง่ายครับ ต่อไปเป็นสารระเหย มีฤทธิ์หลอนประสาท ระบบสมองและปอดถูกทำลาย อารมณ์แปรปรวน หลอดลมและปอดอักเสบ ไขกระดูกถูกทำลาย หากสูดดมเป็นเวลานาน อาจทำให้เป็นโรคมะเร็งในเม็ดเลือด สมองพิการ ตับพิการครับ ต่อไปครับ กัญชาครับ มีฤทธิ์หลอนประสาท อารมณ์และความคิดสับสน หวาดกลัวโดยไม่มีเหตุผลครับ หากเสพไปนานๆ อาจมีผลต่อสุขภาพ ทำให้เป็นโรคจิตได้ครับ ต่อไปครับ เฮโรอีน มีฤทธิ์รุนแรงกว่ามอร์ฟีน สี่ถึงแปด เท่าครับ ออกฤทธิ์กดประสาท ทำให้มึนงง เสื่องซึม ง่วง เคลิ้มนะครับ เมื่อเสพเป็นเวลานาน จะทำให้สมองเสื่อม ร่างกายซูบผอม หากเสพมากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการช็อก และเสียชีวิตได้ มีผลต่อการติดเชื้อเอดส์ เนื่องจากการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันครับ ต่อไปเป็นใบงานครับ ข้อที่หนึ่ง โรคประสาทชนิดวิตกกังวลมีลักษณะอย่างไรครับ ให้นักเรียนตอบมาครับ ต่อไปข้อที่สองครับ คนที่เสพกัญชา มีอาการอย่างไรครับ ต่อไปข้อที่สามครับ คนที่เสพยาบ้า จะมีอาการอย่างไรครับ ตอบมาเช่นเดียวกันครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงาน ดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ